ทั่วถิ่นไทยทุกคามตามประทีป ทุกชนชีพกล่าวสุนทรพระพรถวาย ประดับซุ้มพุ่มสักกาและเรียงราย โคมไฟพรายเพิดล่ายามราตรี ดิถีการวานเฉลิมพระชนมพรรษา น้อมวันทาถวายองค์พระทรงศรี พระศกสุขด้วยพระบารมี พระพรที่ถวายถ้อยยังน้อยไป อันประทีปโคมกระจ่างสว่างล่า แม้เจิดจ้าก็ดับเลือนลับได้ แต่แสงพระกรุณาพระไทย ยังสดใสส่องประจำอยู่อาจิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์มนัสโนนุช กรรมการและผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผน มูลนิธิมิราเคิล ออฟไลฟ์ ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี